สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ มาพบกับเราช่องพังน้องขวัญนะคะ วันนี้พ่อควาญก็ ลุกแต่เช้านะคะ มา ทำความสะอาด เก็บขี้ช้างเก็บ เศษ ที่น้องขวัญกับแม่พลอยกินนะคะ ตอนนี้พ่อควาญก็จะพา น้องขวัญกับแม่พลอยนะคะ ยามเช้าจะพาเดินออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ไปอยู่ ที่มัดไว้ใน เอาช่วงเย็นก็จะเอาน้องขวัญกับแม่พลอยมานอนอยู่บ้านนะคะแต่นี้พ่อควาญก็จะเอา ไปมัดไว้ที่ป่านะคะ แม่พลอยก็จะไปมัดไว้ที่ศูนย์คดนะคะ ตอนกลางวันนะคะ ก็พ่อควาญก็จะพ่วงกันนะคะ พ่วงกันเดินเดินไปเลยนะคะ นี่นะคะ <laughs> พ่อควาญเราเก่งมากเลย ให้น้องขวัญกับแม่พลอยนะคะ เดินตามกันไปเลยนะคะ ไปแล้วสองแม่ลูก <laughs> โตเท่ากันเลยนะคะ น้องขวัญเราโตเป็นสาวแล้วนี่อ้วนจำมั่มเลย กินกล้วยก่อนไหมลูก กินกล้วยยามเช้าๆก่อนเดี๋ยวแม่เอาให้อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนลูก กินกล้วยก่อนกินกล้วยก่อนเดี๋ยว อ่ะสวัสดียามเช้าก่อนลูกสวัสดียามเช้าก่อน สวัสดียามเช้าก่อนเร็ว เดี๋ยวนะคะเอาจ้าเร็วเสียงก่อนเสียงสวัสดียามเช้าก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนเสียงก่อนเลยเสียงสวัสดีก่อนกวักด้วยกวักด้วยเดี๋ยวไม่ได้กินนะคะเอาเร็วลูกเร็วเร็ว ดู <laughs> เอาสวัสดีก่อนเสียงจ้าเสียง เอานี่ของน้องขวัญเอาปากเลยให้แม่ใส่เลยเอาปากเลยเอาปากเลยเอาน้องแม่พลอย แม่พลอยนี่แม่พลอยแล้ว แม่พลอยอึ๊บ ฮะ นี่นะคะพ่อควาญเราก็จะพวงแบบนี้นะคะ ไปเลยนะคะนี่ วันนี้น้องขวัญได้เดินคู่กับแม่เลยนะคะ รีบเดินอย่าแซงแม่ไปก่อนนะคะ น้องขวัญเรานี่ ไปมัดไว้วัดที่วัดป่าเจียงเหมือนเดิมนะคะ ตอนกลางวันนะคะ ถือว่าเดินออกกำลังกายไปด้วยยามเช้าๆเย็นด้วยนะคะ วันนี้ เดินขึ้นไปแล้วนะคะ น้องขวัญแม่พลอยเรา ฝากแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ น้องขวัญกับแม่โตเท่ากันแล้วเป็นสาวแล้วน้องขวัญ นี่น้องขวัญเราก็เดินพวงมากับแม่เลยนะคะ น้องขวัญก็อย่าไปมัดไว้ที่จุดที่เขาอยู่เหมือนเดิมนะคะเดินแต่เช้าเลยวันนี้น้องขวัญตื่นได้เดินมากับแม่นะพวงมากับแม่นะคะวันนี้ดูสิคะ มองแม่ควานแล้วเดินไปเลยลูกเดินไปเลย ไปเลยลูกไปเลย ไม่เดินไม่ทันหรอก เดินมาก็ ถึงจุด ขึ้นวัดป่าเจียงแล้วน้องขวัญเรามากับแม่เลยนะคะวันนี้ดูน้องขวัญนะคะ ได้ยินเสียงร้องอะไรร้องก็ตื่นหมดเลยวันนี้ สวัสดีค่ะนะคะวันนี้ก็น้องขวัญก็อย่ามัดไว้จุดนี้นะคะแม่ค่ะนะคะ เดินมาแต่เช้ากับแม่ก็พ่อควานก็จะเอามัดไว้จุดนี้นะคะส่วนแม่ก็จะเอาไว้ไปไว้ที่จุดเดิมนะคะ มัดไว้ที่อบจนะคะของโครงการเขามีที่ให้มัดอยู่นะคะน้องขวัญก็จะเอาไว้จุดนี้ก่อนนะคะ ดูน้องขวัญกับแม่ เรียบร้อย อันนี้นี่กันนะคะ ตรงมัดไว้ของน้องขวัญเราตอนกลางวันนะคะตอน เย็นบ่ายๆก็จะเอาน้องขวัญ ไปมัดไว้ที่โรงช้างไปนอนอยู่ที่บ้านใหม่ของน้องขวัญนะคะ แม่พลอยทำอะไรลูกโอ้ดมดมดม อย่างวันนี้ ยามเช้าพ่อควานยังไม่ได้อาบน้ำให้น้องขวัญกับแม่พลอยเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ เล่นดินที่เขาเอาดิน โกยขึ้นเต็มตัวเลยดู ผิวพรรณของน้องขวัญกับแม่พลอยยังขาวอยู่เลยนะคะยังไม่ได้อาบน้ำเลยเพราะช่วงเช้าอย่าเย็นมากนะคะ กินแต่น้ำพ่อควานก็พาขึ้นมา มัดไว้จุดนี้นะคะ แม่พลอย ดูน้องขวัญเรา หมุนตัวไปหมุนตัวมาเลยลูกไหนดูสิ วันนี้หนูอยู่จุดนี้นะคะอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแม่ก็จะ เอาไปมัดไว้ที่เดิมนะคะที่ศูนย์คดนะคะ เมื่อคืนนี้น้องขวัญกับแม่พลอยสงสัยได้นอนโอ้ได้นอนเต็มที่เลย <laughs> นอนกี่ชั่วโมงพ่อควานเมื่อคืนนี้ ฝากแม่ FC ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะคะ น้องขวัญกับแม่พลอยนะคะ น้องช่องน้องขวัญแม่พลอยพารวยนะคะ พ่อควานเอาตะขอเกาะห้อยไว้ตรงหูแม่พลอยเลยนะคะ หวัดดีก่อนลูกหวัดดีก่อนเร็วดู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  โอ้น้องขวัญแล้ว โอ้แม่แล้วน้องขวัญ ดูทำหน้าตา ฝากไว้ด้วยนะคะแม่ขาเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะนี่พ่อควานก็จะพาแม่พลอยนะคะเดินออกจากน้องขวัญนะคะให้เพราะว่าให้น้องขวัญอยู่จุดนี้นะคะพ่อควานจะพาแม่พลอยไปมัดไว้ที่ศูนย์คดนะคะ มากินแล้วลูก นี่ก็จะพาแม่เขานะคะไป ที่ศูนย์คดนะคะไปมัดไว้อีกจุดหนึ่งนะคะ แม่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ